เมื่อคุณก้าวข้ามมันไปได้ ไม่ว่าจะเป็นวิธีที่คนอื่นมองคุณ นั่นมันไม่ใช่เรื่องของคุณ มันเป็นเรื่องของเขาทุกเรื่องราวทุกเหตุการณ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ล้วนนำพาคุณไปสู่จุดที่ดีกว่าเสมอ คุณจะได้เรียนรู้วิธีที่จะให้อภัยในบางเรื่องที่ไม่น่าให้อภัย คุณจะเรียนรู้วิธีที่จะรักในบางเรื่องที่ไม่น่าจะรักคุณจะเรียนรู้วิธีที่จะยอมรับในบางสิ่งที่ไม่น่าจะยอมรับ และคุณจะเรียนรู้วิธีในการที่จะโอบกอดใครบางคนที่เคยทำร้ายคุณ นั่นมันจะเป็นแสงสว่างที่ส่องนำพาคุณและคนอื่น แต่คุณต้องเชื่อและกล้าให้มากพอในการที่จะส่องแสงสว่างให้กับตัวคุณเอง ไม่ว่าจะมีใครบางคนมาพูดให้คุณลดแสงในตัวคุณ นักดับฝัน นักขโมยฝัน ทำไม่ได้หรอก เป็นไปไม่ได้ มันยาก คุณอย่าไปโกรธเขา เพราะนั่นมันเป็นวิธีการที่เขาแสดงออก เขาจะรักคุณเท่าที่เขารักตัวเขาเองเท่านั้น ขอเพียงคุณเชื่อมั่น และส่องแสงสว่างให้มากพอ และส่องแสงนั้นให้มันเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และยึดในเป้าหมายที่คุณต้องการนั้น เพราะคุณรู้ว่าสิ่งที่คุณนำทำนั้นมันยิ่งใหญ่เพียงไหน คุณจะรู้และคุณจะลงมือทำด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจในตัวคุณเอง คุณอย่าลดแสงสว่างในตัวคุณเอง เพียงเพราะคำพูดของใครบางคน แต่ให้มุ่งเป้าไปและส่องแสงสว่างเพื่อจุดหมายเป้าหมายที่คุณต้องการ วันนี้เป็นกำลังใจและขอให้ทุกคนมีชีวิตที่งดงามโค้ชนุชสวัสดีค่ะ